มอะไร
ทำงานตัดผม
ยู
มาเรามาเริ่มเล่นกันเร็วๆมานี่
หวังว่าหวังว่าจะไม่มีจะไม่มีผีนะ
โอเคลุงลีสั่งไม่หยุดเลย
โอเค เพราะว่าลุงลีอ่ะลุงลีคือเจ้านายของของลุงเล
ลุงลีโหดมากอะช่วงเนี้ยโอ้โหสั่งแบบ
หืม
ไม่หยุดเลยอะ
แต่ว่า Nongkoon มีเรื่องของของลุงลีนะ เมื่อก่อนอ่ะลุงลีเขาเป็นเขาเป็น
ขี้
เขาเป็นคนคนทำงานเป็นแบบดีมากแต่ว่าแต่ว่าตอนที่ตอนวันนั้นอ่ะเขาเขาลื่นเขา
ขี้
เขาลื่นร้อนหัวแตกที่ที่ห้องน้ำแล้วก็เขาความจำเสื่อม แล้วก็เขากลายเป็นบอสเลย
เดี๋ยวความจำเสื่อมก็ต้องลืมทุกอย่างดิ
ฮะ เอา
ความจำเสื่อมต้องลืมทุกอย่างดิคุณ
ถ้าเห็นเราไปเที่ยวกันเถอะ
เออ
มา วิร้านตัดผม
Welcome to your first day of barbering.
อืม
ฟรี
ถ้าเห็นเราพิมพ์ไปเที่ยวกัน
เริ่มแรกมาเลยอ่ะ
We got tons of customers,
ทำงานอยู่ตั้งนานเพราะทำงานไม่มี
เจ้านาย
thanks to our free sale.
หัวใจแน่ๆ
โอ้ นี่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 
พวกเรามีลูกค้าเยอะนี่ ไงลูกค้าคนแรก
We're working for four days straight, no
เธอ นี่เรา
เยอะตรงไหนเพิ่งเพิ่งได้เพิ่งได้แค่ต้นเดือน
stopping.
ตันตันซอฟ customer ตัน ซอฟ customer
I need you to cut everyone. Get them fresh.
ตืดตื ด
ฉันต้องการให้คุณตัดทุกคน
ตืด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 
ให้พวกเขาหัวโล้น
โพสเปิดเพลงปะเปิดเพลงปะนี่เปิดวิทยุเปิดวิทยุ
เปิดไม่ได้
เออชอย
เออใช่อันนี้กันไกรตัดตัดตัด
ชอย มา
เอออันนี้มันกัน
โอเคมาดูกันว่าจะเป็นทรงอะไร
It looks great, man.
โอเค มันดูดีเลย
ดีอุ้ย
อุ้ย ตัวหายไปเลย
อ๋อเขาอาจจะ วาร์ป
Locals are going missing.
เขาจะเรป
อุ้ย
บอดี้
Cops say it's due to an unknown guy.
อะไรอ่ะ ข่าวเหรอ มีคนที่ไม่รู้จัก ออกมาจากคุกเหรอ
Evidence so far has indicated that he is planning to strike a major barber shop.
เฮ้ยเขาอยู่สงขลานี่หว่า
หลักฐานบ่งชี้ว่าเขากำลังวางแผน
แล้ว
โจมตีร้านอุ้ย
If you see him or have any information,
มันร้านอะไรอ่ะ
เขา
เมื่อกี้ดูไม่ทัน
please report it to the police station.
หากคุณเห็นเขาหรือข้อมูลใดๆก็ตาม
Thank you.
โปรดรายงานทาง สถานีตำรวจด่วน
เขาบอกว่าเขาบอกว่าคนนั้นอยู่สงขลาและเราอยู่กรุงเทพอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
Looks like a new client.
เราอยู่ระยอง อ่ะ
Get him right or you're fired.
ตายแล้ว
มั่ว
มั่วมั่วยังไงฮะ
โอเค ใส่น้ำสไลด์
เขานี้
เดี๋ยวรออุ้ยนี่ไงคนใหม่มาแล้ว
เมื่อก่อนเขาอยู่พะเยาอ่ะเมื่อก่อนเขา
ตัดผมตัดผม
เขาเมื่อก่อนเขาอยู่พะเยาแต่ตอนนี้เขาอยู่สงขลาแล้วอ่ะ
สงครามหรือสงคราม
สงขลา
Bro, why this cut? I'm not Eminem.
เขาบอกว่าทำไมถึงตัดทรงนี้
โอ
อุ้ยเขาหายไปเลย
้ย แล้วคุณชอบตรงเนี้ย
เขามีใส่จริงด้วยแล้วคุณดูดิดูดูได้นี่ดิ
เอ้ยโทฟี่เหรอ
โทเฟสโท เฟส
โทเฟส
Another client. Get this man right.
ลูกค้าคนหนึ่ง
โอเคไหนไหนไหนโอ้
โอ้โหยดูหน้าคนนี้ดิ
ว้าวอุ้ย เขาอยากจะให้ตัดหนวดหรือเปล่า เดี๋ยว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 ทำไมตาเขาแดงอ่ะ
ใช่เหรอ ถอดฮูดของคุณออกนะ โอเคเขาถอด
โอเค ตัด
เขาเขาเป็นคนจนหรือเปล่าดูดิดูเสื้อดิขาดลุ่งลิ่ง
คนจนน่ะเขา
โอ้โหหน้าตาแดงด้วยคุณ
โอ้ย
ไม่หยาบคายเลยเพื่อน
Watch.
อย่าหยาบคายเลยระวังอะไร เดี๋ยว รอรอ มาแล้วเมื่อกี้ทำไมลูกค้าคนนี้ตาแดงวะ
Another client, make that bank.
มาแล้วคุณ อุ้ยสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
นะนะนะสไปเดอร์แมน
เขาแต่งตัวเป็นสไปเดอร์แมน
อยากเป็นสไปเดอร์แมน
ตัดผมตัดผม
แล้วทำไมตาเขามันเหมือนไอ้คนนั้นน่ะมันตาดำกว่าเดิม
ไม่ตาดำอันนี้มันเขาใส่แว่น
โหสั้นกว่าเดิม
Love it.
โอเคลูกค้าคนนี้ฉันรักมัน
มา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  โอเค
โอเคไปกับกู้เมืองนะสไปเดอร์แมน มนุษย์แมงมุมอุ๊ย
โอ้
เมื่อกี้ได้เสียงอะไรไหมเหมือนเสียงอะไรถล่มอ่ะนั่นผ้าเช็ดตัวหรอผ้าเช็ดตัวหาอะไรแข็งขนาดนั้น
<laughs>
ไปที่ห้องน้ำและแก้ไข toilet เฮ้ยไม่ใช่เขาไปเจอ
โอ้ย
Skibidi Toilet นะ
วีดีบีดียอบเย็บเย็บ
Exit นั่นไงนั่นไงตรงนู้นตรงนู้น Exit บ้าอะไรโอ้โหไม่ใช่ทางออกมั่ว
ไปเอเลยเดี๋ยวคุณเฝ้าให้
โอ้โห Skibidi Toilet เต้ เอ้ย ไปไปกัน
แปลไปทำงานต่อ
ลูกค้าคนนี้โอ้โห
โอ้แล้วจะตัดผมยังไงเนี่ย
ตัด
คุณคุณลูกค้าจะตัดสมผมอะไรทรงผม
ส่งพรมส่งพรมอุ้ย
<laughs> อุ้ยโอ้โหเด็กเนิร์ดเด็กเนิร์ดเด็กเนิร์ด
Thank my.
เดี๋ยวค่าตัดผมห้าครั้งโอเครอบต่อไปคุณตัดผมบ้างแล้วโอเคไหมเราเราตัดไปแล้วห้ารอบอะ
เด็กเนิร์ด อุ้ย โอเค
ตัดไปแล้วห้าคุณ
กรรไกร
คุณเมื่อกี้มีใครคุณเราว่ามีคนกำลังตัดไฟเรา
ฮะ
ไปดูห้องไปที่ เอ ซี เหรอ เนี่ยเนี่ย เปิดประตู
อุ้ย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 โดนดิบโดนดิบโดนดิบเอ๊ะ
ประตูหนีบเราเราซ่อมเอง
เอ อ ไอ้โดนโดนไอ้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 
เรียบร้อย โอเค โดนหนีบอะ
เหลืออยู่นะ
เอเชเบอร์สี่โอเคมา ต่อไป ไหน โอ้ไม่มี
Good job, day two.
วันที่สองโอเคคุณได้เวลาวันที่สองแล้วคุณ
มีสี่วันหรือเปล่
Your pay is going
คุณแหลกหรือ
า
up.
เปล่าคุณ แหลกหรือเปล่า
You got two days left.
แหลกมาก
โอเค เหลือเวลาสองวันอุ้ย วันนี้สี่
We have a very important person soon.
สี่สี่คืนเลยเหรอ
โห โหนะเนี่ยโหนะเนี่ย
เรามีคนสำคัญมากจะมาเร็วๆนี้เอ้ยคนสำคัญใครอะคุณคุณว่าเขาเป็นใครคนสำคัญอะคนดังแน่ๆเลย
โทเฟส เอ้ยพี่แป้งพี่แป้งหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่นะ มิสเตอร์บีแน่ๆ What wait for the important line
เขาอยู่ไหน
อุ้ยโอบามาโอบามาจากจากอเมริกาไง
โอ้
ประธานาธิบดีอเมริกาแน่ๆเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณขอตัดโค้ชบอกว่าให้คุณตัด
โอบามา
นี่คุณลูกค้าอยากได้ทรงอะไรฉันขอทรงนักเรียน
ฮะ
เอ้ย
โอ้ยไอโลน ไอโลนโอ้ไม่นะฉันจะไม่กลับมาอีก
เฮ้ยเจ๊
แล้วดูหน้า
ไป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 เราไม่อยากรับคนนี้เดี๋ยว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 
อุ้ยหายไปแล้ว เฮ้ยเขาเป็นคนดังอย่าไปว่าเขา
เอ้ย มา
คุณเราควรทำความสะอาดผม ที่ร่วงหล่น
มามามา
นี่
อ่ะเริ่มแรก เราอยู่
ปึ๊บ
อ่ะ
เอาไม้หมด ดูเริ่มเก็บดู
นี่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 สุดท้ายสุดท้าย โอเค
มา
เยี่ยมมาก
เราต้อง sanitize them
เซตไตคืออะไร
สเปรย์เหรอเพื่อทำความสะอาดเครื่องมือ
Pray spray
มาขวดสเปรย์
เคล็ดลับ
ขวดสเปรย์สปะ
ขวดสเปป ขวดเป๊ป เป๊ปซี่เปปเปอร์
ไหนขวดสเปรย์อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่ในนู้นอยู่ห้องนู้นห้องนู้นแน่ๆเลย นี่เจอแล้วสเปรย์
รอด้วย
สเปรย์สปะ
Good work, little man.
สเปซสปะ
ทำงานได้ดีมากเลยลิวแมนใส่พวกเขา
Put them back now.
ดีตรงไหนเพิ่งได้แค่สองวัน
กลับมาเดี๋ยวนี้ ก็ดีเลยใส่ใส่กลับไปที่เดิม
เอ
กรรไกร ดึงใส่กลับไปที่เดิมให้หมดเลยคุณมา
โอเค
ช่วยใส่
โอเค โอเค
โอเค
สมบูรณ์แบบ
บอสบอสคือแบบดีใจมาก
ดีใจ เขาเป็นดี
นั่นมาจากห้องน้ำหรือเมื่อกี้เหมือนเราได้ยินเสียงอะไรบางอย่างไปดูไหม ไปสำรวจเสียงรบกวนในห้องน้ำ
นะฮะ
ครัวในห้องน้ำมีอะไร
มีผี ไม่มีจัมสแกร์
Exit ไม่มีอะไร ตายแล้วคุณไม่มีอะไรเลย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยคุณ เฮ้ยไอคนเมื่อกี้นี่ที่เราไปตัดผมให้เขาอะไอคนตาแดงๆอะ
Just getting started.
ให้วิ่งหรือเปล่า
เฮ้ย ฉันเป็นฝันร้ายในชีวิตคุณ และฉันก็จะเริ่มทำสิ่งที่แกเคยทำเอาไว้
อุ้ย
อุ้ยเมื่อกี้ใครอะคุณ
โอ้โห
โอ้โห
ก็นึกว่าให้วิ่ง
โอ้โห
ไอ้ลิงบ้า
เมื่อกี้แน่ๆเลยคนที่ตัดผมอะ
เอ้ยโคโคเดี๋ยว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 มาดูมาดูนี่มาดู
คุณเมื่อกี้แน่ๆเลยคนที่ตัดผมอะอะไรวะอ๋อลิงลิงลิงกัง
ไอ้ ลิงกังลิงคลัง
โอ้ยผู้หญิง
ผู้หญิงผู้หญิงตัดเอ้ยผู้หญิงผู้หญิงผมแดงผู้ชายผมม่วง
ตัดแบบอ๋อผมเป็นผู้ชาย
โอ้
เอ้ยนี่มันโอ้โหย
คริส
ยิงยิง
คริสคริสคริส
เอวาคิส
Check the cameras, stay alert for the killer.
เอวาคริ ส
ไปเช็คตรวจสอบกล้องเฝ้าระวังสำหรับนักฆ่า
นักฆ่าจอมล่าหัว
ไหนวะกล้องเนี่ยเนี่ยเนี่ยกล้องกล้องกล้อง
นักล่าฆ่าหัว
มา
นักล่าฆ่าหัว
นักล่าสับหัว
นักล่าสับหนู
อุ้ยนี่ไงกล้อง
โคตรกระเป๋าเครื่องทรมานหนูอะ
ฟิลยังไม่มีอะไรเลย
ตบตูด ตบ
โอเค
ตบตบตัวแล้วก็หันสับคอ
ตบขี้
Day three.
วันที่สามแล้วคุณตอนนี้
สับ
Day three
Yesterday was quick.
แย่
Today we have real work.
ต้องมันไนทีไม่ใช่เหรอเมื่อวานนี้เร็วมาก
เร็วยังไงอะ
รอลูกค้ามาโอเค
เราทำงานเหนื่อยมาก
ทำไมต้องทำความสะอาดพื้นวะ วิลูกค้า
อืม โอ้โหไปใส่เสื้อมาด้วย
โอ้ใส่เสื้อวันหลังใส่มานะเออใช่แถมยิ้มอีก
ไฮโซปิเพื่อนไฮโซปีหรือเปล่า
อุ้ยยังรอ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 เยสนี่มันโฮลี่
ไหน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  โอ้ โท
โฮโฮลี่ชิต
โฮกี้ เฮิร์ฮอฮอซี่เหรอฮอซี่เหรอมันชื่อว่าฮอซี่เหรอฮอซี่เหรอ ฮอ
คว้าถังขยะสถานีแล้ววางในเครื่องซักผ้า
ได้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  มา
ถังขยะในสถานีใครคนบ้าแล้วถังขยะไปไว้ในเครื่องซักผ้า
อี โอเค อันสุดท้ายเก็บเลย ตูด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 โอเคเยี่ยมอ่ะ
โอเค ตอนนี้ฉันต้องใส่ลงไปในเครื่องซักผ้า ใส่ ผ้าเช็ดหน้าอ๋อนึกว่าขยะเอ้าโดนนี่เอาออกมาได้
อุ้ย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 อย่า
เครื่องซักผ้าอยู่นู่นไปเอาไปเอา
เพื่อ ทำไมมันไปอยู่ข้างในได้
รูปสองเครื่องเลยมา
โอเค
Good work.
ปึ๊บโอเคทำ ไง
Now put the bins back.
เอาไปอ่ะเอาไปอ่ะเอาไป
ฮะ
Head back to the bin โอเคใส่เข้าไปเหมือนเดิม
ไปคนละตะ
วางถังขยะ
คนละอันนะแล้วคุณเอาถุงนี้ โอเคอันโค้ดต่อไปเก็บเลย
Good job.
เยี่ยม
I'm proud.
เรียบร้อยโอเค
เยียบย้อย
เยี่ยมยอยยอเยี่ยม โอเคเราลูกค้ามาลูกค้าอยู่ไหน ไหนลูกค้าอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไงนี่ไง ตัดผมเป็นลูกค้าที่ถูกต้องโอเคมา ลูกค้าคนนี้น่าจะหล่อตัดผมมาน่าจะหล่อ
ห
มาดูกันืเอ้ยอย่าอย่าขวางดิคุณ
ม ไปบางแสนหรือเปล่าเนี่ยทำไมใส่แว่นมา
กลับดึก เอา
โอ้อะ
ไม่เห็นเปลี่ยนแปลงอะไรเลย
No quema
นกกลัวเลยมากกินละมามา
<laughs>
เขาเป็นเขาเป็นชาติอะไรวะสัญชาติอะไร
สัญชาติบารมี
The floor is very dirty and hairy ใช่ต้องทำความสะอาด ไปเอาไม้กวาดมาคุณ ไม้กวาด
นาโอ อุเรน
ไปทำความสะอาดเร็ว
ควบคุมกระแสกันอยู่
โห
สาดไปสองที
นั่นโค้ช เดี๋ยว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  Nongkoon คิดว่า Nongkoon ต้อง
ในที่สุดก็ได้ทำความสะอาดสักที
ใช่ไหมใช่ไหม สัญชาติบารมีคืออะไร
ฮะ สัญญาณบารมี ก็บารมีก็คือความดีที่เราสร้าง
อ๋อ
มาทำงานต่อ
เฮ้ยเหลืออีกจุดหนึ่งเหลืออีกจุดหนึ่ง
เนี่ยไม่ช่วยเลย
Good work.
โอเค
You're doing incredible.
ทำงานได้ดีคุณทำงานได้เยี่ยมมากเออชอบ
เห็นไหมเห็นไหมเขาชมคุณเขาชมคุณ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ มันชมเรา
Looks like we got a call.
เขาชมคุณ
โอ
Answer the phone.
ชมทุกคนนั่นแหละ
เคมีคน ไปไปรับสายโทรศัพท์อยู่ไหนโทรศัพท์อยู่ไหนวะ
อีดอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี
ไปรับโทรศัพท์เลย่ไป
เอ็ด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 เดี๋ยวโค้ช แล้วก็คุยกับเขาไม่รู้เรื่องคุยคุยเองไปเลย
สวัสดี นี่คือการตัดฟรีเราจะช่วยคุณได้ไหมอ๋อนี่ ตัดฟรีเฮ้ย
I want to see the manager outside.
ฉันต้องการดูเห็นผู้จัดการคุณข้างนอกเฮ้ยเมื่อกี้เสียงคุณคุณนะ
Good.
อีอุ้ยตรงนี้มีตู้เซฟ ออกไปทางประตูหลังคุณมานี่มานี่ตามมามานี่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 
อีบ้าประตูหลัง อีควายพาคุณไปประตูหลังเพื่ออะไร
มาพร้อมนะเปิดประตู
อยู่ฝั่งไหนเนี่ย
ไปตรงนู้นมันแดงมันแดง
ควาย อุ้ยไม่อยากอ่ะมันพาคุณวิ่งหรือเปล่าเนี่ย
อะไรวะ มืด วิ่งกลับข้างในวิ่งกลับไปข้างในมานี่มานี่มานี่ตามมาตามมา
อุ้ย
อุ้ย
โอ้โหเกือบเข้าร้านไม่ทันนะ
อุ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มันคืออะไรเมื่อกี้คืออะไรอุ้ยเมื่อกี้มันมีตัวอะไรวิ่งมาก็ไม่รู้อะ
เดี๋ยวแล้วคุณไม่ได้มองด้วยใครวะ
คุณโทรหาตำรวจ
อ๋อ
ไม่ต้องมองเห็นเหมือนในคนนั้นเลยที่ตัดผม ที่เราตัดผมจนหัวโล้นอ่ะไอไอคนเหมือนคนจนอ่ะ
อุ้ย อะไรอ่ะ
โทรหาตำรวจ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เอ้ยอย่าขวางไอ้คุณ
เก้าหนึ่งหนึ่ง
ตำรวจ
โพลิสคลาน ตำรวจ
พูดตำรวจเชื่อไหมแล้วว่าตำรวจไม่เชื่อแน่เลยสวัสดี
น้องคุณ น้องคุณคิดว่าเขาไม่เชื่อ
เราต้องการความช่วยเหลือตอนนี้ คุณต่อไป
เอา
วางเพื่ออะไรอ่ะ
โอ้ย
วางเพื่ออะไรตำรวจตำรวจเมืองนี้นี่คือไม่
ไม่เชื่อ
ไม่ไม่ดูแลประชาชนเลยอ่ะอยาก
เออ
ทำไมไม่ไล่ตำรวจคนนี้ออกจากงานวะ
โอ้โห
แล้วเรามาอยู่ ไหน
Day four.
วันที่ สี่คุณ
Things are getting bad.
เออ
ลูกค้ามาเยอะมากวันนี้ โอ้โห
We need to prepare.
แล้วกี่คนเนี่ยโอ้โห
Tell the clients to leave.
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วบอกแต่ละคน
ทำยังไงดีเนี่ย
ให้ออกไปคุณบอกแต่ละคนให้ออกไปเร็ว
โค้ดมานี่มานี่มานี่ มานี่หน่อย
Okay, thank you.
อะไร
I'll leave.
บอกแต่ละคนบอกแต่ละคนคุณบอกทุกคนเลยให้ออกไป ดูดิทุกคนหน้าโกรธกันหมดเลยไหมแต่ไหม
โอ้โห เดี๋ยว
Oh, okay, thank you.
อุ้ย
I'll leave.
โอ้โห มันมันโอ้ ไปไหนวะ มานี่มา นี่มานี่
Oh, okay, thank you. I'll leave.
ช็อตอุ้ย
Oh, okay, thank you.
ทำอะไร
I'll leave. Good.
ไฟ ถูกตายหามึงนี่
I need you to lock out.
ดีตอนนี้จะให้ทุกคนล็อกขึ้น ให้คุณล็อกขึ้นมา
นุ้ย
ล็อกประตูทางแต่ละบ้านจะล็อกทำไมล่ะวิ่งเลยดิ โอเคล็อกล็อกคุณล็อกล็อกประตูล็อกประตู
ล็อก ล็อกไหนอะ
ล็อกประตู
ล็อกประตู
หลังหลังประตูด้วย
แล้วคุณยังไม่ได้เอาไปเลย
โอเค ล็อกเรียบร้อยมา อ้าว
The power went out.
อ้าว
Fix it quickly.
ตายแล้วคุณ ไฟดับ มีคนตัดไฟ บกกล่องพลังงานห้องหลังโอ้โห ไฟมาดับเลยตอนนี้คุณไปมาพร้อมๆกัน
ไม่เอา
มา เราว่าฉากนี้แหละมาแน่
อื อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าขวางอย่าขวางดิ
อืออือ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าขวางอย่าขวางดิ
เอ เอไม่อยากทำงานแล้ว
ก็อยู่ดีๆเอาแต่
Good.
เสียง
Board up those windows, quick.
โอเค วางไม้กระดานคูณตรงหน้านี่เลย ไปข้างหลังอีกโอ้โหไปเอาไม้ เอาไม้ไว้ข้างหน้าไม่ได้ไว้ข้างหลัง มาเอาไม้แล้วคูณมาปิดประตูเร็ว ปิดประตูปิดประตู
ประตูเหรอ
ปิดประตูทางเข้าทางออกอะคุณปิดเลยไปคุณไปปิดทางออกดิเราปิดทางเข้าอะ
โอ้ยไม่เอากลัว
วันหลังกล้าหาญบ้างเนาะ
แล้วคนกล้าหาญไม่เป็น โอเค
ปิด เอ้ย สอง ปิดประตูด้วย
อันสุดท้ายมาเร็วๆ
อยู่ไหนวะ บอสบอสบอส
ไม่อยากทำงานแล้วอ่ะ
เมื่อไหร่กะจะจบสักทีเนี่ยอันนี้มันคืนอันนี้มันสุดท้ายแล้วนะคืนสุดท้ายแล้ว โอเคปิดหมดแล้วไปหยิบปืนหลังภาพวาดไหนอ่ะมันมีหลายอัน
กระต่ายน้อยวอสอง
ไหนวะภาพวาดอ่ะคุณช่วยกันหาหน่อยอันไหนที่มัน
ภาพวาดไอ้ลิงหรือเปล่าเนี่ย
นี่ไงมันเขาบอกอยู่ภาพรถภาพรถ
ภาพรถ เร็วรีบรีบรีบโค้ดหยิบเลยนะ
นี่ไงปืน
หยิบเลยหยิบหยิบ
I need you to check the cameras on the P C again.
ไปตรวจสอบกล้องมา
รีบหยิบเร็วๆ
เราหยิบแล้วหยิบแล้ว
หยิบ เอา Nongkoon ต้องหยิบด้วยอีบ้า
ตรวจสอบกล้อง อยู่นี่มันอยู่ไหนอุ้ยกล้องแบบ โฟร์ เค โอ้โหมืดมากบอกเลย
ไหนไหนไหน
โฟร์ เค แต่มืดมาก
ถีบปืนเลย
มันอยู่นี่คุณมันอยู่นี่มันอยู่นี่
ฮะ
เตรียมยิงเตรียมยิงเตรียมยิง
ยิงตรงไหน
ไฟดับแล้วคุณ
ยิงตรงไหน
สิบเก้า
ยิงมาตรงไหนอะ
แปด ไม่รู้มันมาทางไหนเหมือนกัน สี่สามมาดิออกมาดิ ค่ะค่ะอยู่ไหน มันอยู่ไหนโอ้ยได้ไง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 
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยดูคุณยิงทะลุได้
เมื่อกี้รัวมากอะเมื่อกี้เรายิงรัวมากบอกเลย
โอ้โหมันมาข้างหน้าแล้วก็ โชคดีด้วยว่า
Holy shoot, we managed to
ว่ามัน
โอ้
kill him.
ไม่โดนคุณ
โห
You get a bonus.
ด้วย
โฮลี่ชูตอนนี้เราข้ามมาแล้วคุณดีดีดีโอ้โหเมื่อกี้แบบเรายิงรัวมากอะ
ใช่ แล้วก็เมื่อกี้นะคุณยิง
อุ้ยเราได้คุณแล้วเราได้โบนัสใหญ่ด้วยเราเราจบกะแล้วเย้
โอ้ย เย เป็นไงทุกคน้ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้กดไลค์ซับใช้แลติ้งติ้งกุ้งกิ้งก็ได้เกิดชอบคลิปนี้กดกระดิ่งลาด้วยนะ